ขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงกล้าว ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรือง อยู่ในหัวใจ ของท่านญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จ พระประทีปแก้วสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้แสดงเรื่อง พระพุทธเจดีย์4ประการ พร้อมทั้งอานิสงส์ของการบูชา พระเจดีย์เหล่านั้น โดยสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ญาติโยม สาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้มองเห็นเป็นแนวทาง ได้มีความรู้ถูกมีความเข้าใจถูก ในเรื่องของพระเจดีย์ พร้อมทั้งอานิสงส์ของการ บูชาพระเจดีย์ด้วย ก่อนอื่นก็ขอให้ญาติโยม สาธุชนคนดีทั้งหลาย มาทำความเข้าใจ ในคำว่าเจดีย์ก่อนเป็นเบื้องต้น คำว่าเจดีย์นี้เป็นภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาบาลี ก็คือเจติยะ เจติยะ เป็นภาษาบาลี คำว่าเจดีย์เป็นภาษาไทย เมื่อแปลความหมายแล้วก็คือสิ่งที่ควรระลึกถึง นะซึ่งเป็นสิ่งที่ควรแก่การเคารพบูชา หรือแปลว่าสิ่งก่อสร้าง สำหรับบรรจุ สิ่งที่นับถือ ดังนี้เป็นต้น นี้ก็เป็นความหมายของคำว่าเจดีย์หรือเจติยะ ฉะนั้นท่านญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย เจดีย์ในพระพุทธศาสนานี้ ท่านแสดงเอาไว้โดย <coughs> รวมทั้งหมดมีอยู่4ด้วยกัน มีอยู่4เจดีย์ด้วยกัน และเจดีย์ทั้ง4นี้ ก็เป็น ตัวแทนของพระพุทธเจ้า หรือที่เรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ แทนพระพุทธเจ้าได้ เช่นเดียวกัน นอกจากธรรมวินัย ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ในพระไตรปิฎกว่า เมื่อเราตถาคต ดับขันธ์เข้าสู่ พระปรินิพพานไปแล้ว ธรรมและวินัยที่เราตถาคตแสดงแล้ว บัญญัติแล้วนั่นแหละจะเป็นศาสดาของ ท่านทั้งหลายต่อไป ถ้าหากว่าเราถือเอาตามตัวหนังสือเท่านั้น โดยไม่เข้าใจในต่างๆ ความจริงที่ว่าพระธรรมวินัยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านั้น หมายถึงเป็นศาสดา คือเป็นผู้แสดงหลักธรรมคำสอน แต่ถ้ากล่าวอีกในหนึ่ง พระเจดีย์ทั้งหลายมีพระพุทธรูปเป็นต้น ก็เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าได้ คือเป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า เพราะพระองค์ทรงแสดงเจดีย์อันเป็นสัญลักษณ์ แทนพระองค์เอาไว้ ใน กาลิงคโพธิชาดกอรรถกถา ท่านแสดงเอาไว้3ประการด้วยกัน แต่ในบางที่ท่าน แสดงเจดีย์เอาไว้4ประการ3ประการและ4ประการนั้น คืออะไรบ้างอาตมาก็จะได้แสดงต่อไป ข้างหน้า ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายนะ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าเจดีย์ทั้งหมด ก็เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าได้เช่นเดียวกัน ดังที่มีหลักฐาน ที่ท่านได้แสดงเอาไว้ใน กาลิงคโพธิชาดก อรรถกถาว่า ในครั้งนั้นพระอานนทเถระเจ้า ได้เข้าไป กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระองค์เสด็จจาริกไปที่อื่น พระเชตวันมหาวิหารหมดที่พึ่งอาศัย คนทั้งหลายไม่มีสถานที่เป็นที่บูชา ข้าพระองค์จะนำพืชพันธุ์ จากต้นมหาโพธิ์มาปลูกที่ประตูพระเชตวันพระเจ้าค่ะ ในครั้งนั้นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า สาธุดีแล้วอานนท์ เธอจงปลูกเถิด เมื่อเป็นเช่นนั้น ในพระเชตวันมหาวิหาร ก็จะเป็นดังตถาคตอยู่เป็นนิจ นี้ก็เป็นหลักฐาน ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ทรงตรัส เอาไว้ด้วยพระองค์เอง ฉะนั้นต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้แสดง พระพุทธเจดีย์4ประการ พร้อมทั้งอานิสงส์ แห่งการบูชาพระเจดีย์เหล่านั้น โดยสังเขป ตามนัยยะแห่งคัมภีร์ สารถสังคหะ ซึ่งเป็นอีกคัมภีร์หนึ่งในทางพระพุทธศาสนา รจนาเรียบเรียงโดยพระนันทาจารย์เจ้า ท่านก็ได้นำมาจาก พระบาลีบ้าง อรรถกถาเป็นต้นบ้าง ท่านก็ได้นำมารวมไว้ในที่แห่งเดียวกัน เพื่อสะดวกในการค้นคว้าในการศึกษาเล่าเรียนของพุทธบริษัท ซึ่งเป็นผู้ใคร่ ในการแสวงหาความรู้ถูก ความเข้าใจถูกตามความเป็นจริง ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ท่านได้แสดงเอาไว้ในอรรถกถาอังคุตตรนิกายนั้นว่า เมื่อสมเด็จพระบรมจักรพรรดิราช ทรงเสด็จอุบัติเกิดขึ้นมาในโลกนี้ พระองค์ก็ได้สั่งสอน สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงให้ประพฤติอยู่ในกายสุจริตคือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม แล้วก็ วจีสุจริต เว้นจากการพูดปดโกหกหลอกลวง เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ และเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ และให้ประพฤติอยู่ในมโนสุจริต คือให้เว้น จากการเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่น เอามาเป็นของตนเองโดยความไม่ชอบธรรม เว้นจากความอาฆาตพยาบาทปองร้ายผู้อื่น และเว้นจากมิจฉาทิฏฐิคือความเห็นผิด เช่นเห็นผิดว่าการให้ทานไม่มีผล การบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นต้นไม่มีผล โลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มี กรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายกระทำลงไปแล้ว
ไม่มีผล
ไม่มี เหล่านี้เป็นต้น นี้เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ แต่ให้เป็นสัมมาทิฏฐิคือให้มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่าการให้ทานมีผล การบูชามีผล โลกนี้มีโลกหน้ามี ผลวิบากแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่สัตว์ทั้งหลายกระทำลงไปแล้ว ย่อมจะมีผล นรกมีสวรรค์มีเหล่านี้เป็นต้น นี้เรียกว่า มีความเห็นถูกต้องตามความเป็นจริง ฉะนั้นเมื่อ สรรพสัตว์ทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตาม โอวาทของพระเจ้าจักรพรรดิแล้ว เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมได้ มนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติ คือได้ไปเกิดเป็นมนุษย์บ้าง ได้ไปเกิดเป็นเทวดาบ้าง การที่สัตว์ทั้งหลายประพฤติปฏิบัติตามโอวาทของพระเจ้าจักรพรรดินั้น ย่อมให้สำเร็จได้แต่สองประการนี้เท่านั้น มิอาจที่จะให้นิพพานสมบัติได้ เหมือนด้วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา อันองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ถ้าพระองค์ได้มาอุบัติตรัสในโลกนี้แล้ว ก็ย่อมโปรดเวไนยสัตว์ทั้งปวง คือสั่งสอนสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงให้ได้สำเร็จสมบัติสามประการ คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ถ้าจะว่าด้วยบุคคล ผู้ปฏิบัติซึ่งพระเจดีย์นั้นเล่า บุคคลปฏิบัติซึ่งพระเจดีย์ที่บรรจุพระธาตุ แห่งพระเจ้าจักรพรรดินั้น อาจจะได้สมบัติทั้งสองคือ สมบัติในมนุษย์และสมบัติในสวรรค์ ส่วนบุคคลผู้ปฏิบัติซึ่งพระเจดีย์ฐาน แห่งองค์สมเด็จพระบรม โลกนาถศาสดานั้น อาจจะได้สมบัติทั้งสามประการ คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ฉะนั้นต่อจากนี้ อาตมาก็จะว่าด้วย เจดีย์ฐานแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้านั้น ท่านฎีกาจารย์ ได้แสดงเอาไว้ในสารถทีปนีฎีกาพระวินัยว่า ติวิทหิพุทธเจติยัง แปลว่าพระพุทธเจดีย์นี้มีสามประการคือ บริโภคเจดีย์หนึ่ง ธาตุเจดีย์หนึ่ง และธรรมเจดีย์หนึ่งรวมเป็นสามประการด้วยกัน คือ 1. บริโภคเจดีย์ บริโภคเจดีย์นั้นก็ได้แก่พระเจดีย์ ที่บุคคลกระทำแล้ว บรรจุสิ่งของเป็นต้นว่า สังฆาติ อุตราสงอันตรวาสก ประคตเอว บาทและช้อนเป็นต้น แต่บรรดาที่เป็นของบริโภคแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนี้ก็ยังมีรอยพระพุทธบาท ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ประดิษฐาน เอาไว้ตามสถานที่ต่างๆ ก็ได้ชื่อว่าเป็นบริโภคเจดีย์เช่นเดียวกัน และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่ง แล้วก็ได้ตรัสรู้ธรรม ต้นไม้นั้น ก็ได้ชื่อว่าเป็นบริโภคเจดีย์เช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากว่าเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองขึ้นมา และ <coughs> เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ ไม่ใช่ต้นแรกนะแต่ว่าเป็นต้นที่ได้นำ เอาเมล็ดมาจากต้นแรกแล้วก็นำเอามาปลูก รอยพระพุทธบาทจำลองและ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ได้กล่าวไปแล้วนั้นก็ได้ชื่อว่า อุเทสิกะเจดีย์ เจดีย์ประเภทที่สองชื่อว่าธาตุเจดีย์ ธาตุเจดีย์นั้น ก็ได้แก่พระเจดีย์ ที่บุคคลกระทำแล้ว บรรจุซึ่งพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจดีย์ประการที่สามชื่อว่าธรรมเจดีย์ ธรรมเจดีย์นั้นก็ได้แก่เจดีย์ ที่บุคคลกระทำแล้ว บรรจุซึ่งใบลานเขียนพระพุทธวจนะ มีพระปฏิจจสมุปบาทธรรม และพระอริยสัจสี่เป็นต้น หรือเมื่อกล่าวโดยรวมทั้งหมดก็คือพระธรรมคำสั่งสอนทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นแหละ ก็ได้ชื่อว่าธรรมเจดีย์ อีกในหนึ่งท่านได้แสดง เจดีย์เอาไว้สาม ก็คือ สารีริกธาตุเจดีย์หนึ่ง บริโภคเจดีย์หนึ่ง อุเทสิกะเจดีย์หนึ่ง สารีริกธาตุเจดีย์นั้นก็ได้แก่พระเจดีย์อันบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ บริโภคเจดีย์นั้นก็ได้แก่พระเจดีย์ อันบรรจุบริขารเป็นต้นว่าบาตร จีวรเป็นต้น อันเป็นของบริโภคแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็รอยพระพุทธบาทและต้นพระศรีมหาโพธิ์ ดังที่อาตมากล่าวไปแล้วก็ได้ชื่อว่าเป็นบริโภคเจดีย์ และเจดีย์อีกประเภทหนึ่งชื่อว่าอุเทสิกะเจดีย์ อุเทสิกะเจดีย์นั้น ก็ได้แก่พระเจดีย์ อันบุคคลอุทิศต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วกระทำขึ้นมาสร้างขึ้นมา เหมือนอย่างรูปพระปฏิมากร อันบุคคลสร้างทุกวันนี้ ก็สงเคราะห์เข้าในอุเทสิกะเจดีย์ เหตุว่าบุคคลทั้งหลายสร้างขึ้นแล้วอุทิศว่า เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นโดยอัตโนมัติ อย่าอธิบายว่า พระเจดีย์ทั้งหลายอันบุคคลก่อด้วยอิฐก็ดี ก่อด้วยดินก็ดี ก่อด้วยทรายก็ดี แต่บรรดาที่ก่อแล้วนับเข้าในอุเทสิกะเจดีย์สิ้นทั้งนั้น เหตุว่าบุคคลทั้งหลายกระทำนั้นเฉพาะแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อุทิศเป็นที่ไหว้ที่บูชาสักการะ สนองพระคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจึงกระทำ ก็เป็นอันได้ใจความว่า พระเจดีย์นั้นมีอยู่4ประการด้วยกัน ก็คือ สารีริกธาตุเจดีย์1บริโภคเจดีย์1อุเทสิกะเจดีย์1และ ธรรมเจดีย์1ดังที่อาตมาได้แสดงไปแล้ว ฉะนั้นท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ฎีกาจารย์ผู้เป็นบัณฑิตทั้งหลาย ท่านได้กล่าวสรรเสริญเอาไว้ว่า เศรษฐตรังยุชติ สมควรยิ่งนักดียิ่งนัก และบุคคลที่ได้รักษาเจริญ ทนุบำรุงซึ่งพระเจดีย์ทั้งปวง องค์สมเด็จพระมหากรุณาเจ้าทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่า ประกอบด้วยประโยชน์เป็นอันมาก ดังมีข้อความในมหานิพพานสูตรนั้นว่า สมเด็จพระพุทธองค์ตรัสเทศนาแก่พระอานนท์ว่า เยเกจิอานันทะเจติยะจาริกัง อาหินะทันตาปสันนะจิตตากาลังกริสันติ แปลเป็นใจความว่า ดูกรอานนท์ บุคคลที่มีกุศลเจตนาดำริว่า เราจะไปนมัสการพระเจดีย์ ในพระวิหารอันมีชื่อโพ้น เมื่อดำริชนีแล้ว ออกจากบ้านไป ด้วยจิตปสาทะเลื่อมใส ในที่จะนมัสการพระเจดีย์นั้น เป็นปัจจุบันเหตุ ตายลงในกลางทาง ยังมิทันที่จะถึงพระเจดีย์ ยังมิทันที่จะได้นมัสการพระเจดีย์ ได้แต่มีจิตปสาทะเลื่อมใสเท่านี้ ก็อาจจะได้สิริสมบัติในมนุษย์และสิริสมบัติในสวรรค์ เบื้องหน้าแต่จุติจิต ด้วยสามารถที่เลื่อมใสในที่จะนมัสการพระเจดีย์นั้น องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีพระพุทธฎีกา ตรัสแก่พระอานนท์เอาไว้ฉะนี้แล จึงมีคำของพระอรรถกถาจารย์ แห่งปรินิพพานสูตร แก้ออกไปว่า แต่บุคคลที่มีจิตปสาทะเลื่อมใสสิ่งเดียวเท่านั้น ยังมิทันที่จะถึงพระเจดีย์ ยังมิทันที่จะได้นมัสการพระเจดีย์ สมเด็จ พระทศพลยังทรงตรัสสรรเสริญว่าประกอบ ด้วยผล อาจจะให้สำเร็จสมบัติในมนุษย์และสมบัติในสวรรค์ ก็จะป่วยการกล่าวไปใหญ่ ถึงผลแห่งบุคคลที่ได้ไปถึงพระเจดีย์แล้ว ได้กราบไหว้ได้บูชาพระเจดีย์นั้นเล่า เจติยังคณะสัมมัชชันตาอาสนานิโทวันตา โพธิมหิอุทกังอาสินจันตาบุคคลที่มีจิต ปสาทะเลื่อมใสไปถึงพระเจดีย์แล้ว ได้ปัดกวาดซึ่งลานพระเจดีย์นั้นก็ดี ได้ตักน้ำชำระอาสนะในลานพระเจดีย์นั้นก็ดี ได้ตักน้ำรดต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นก็ดี บุคคลอันได้ปฏิบัติพระเจดีย์เห็นสภาวะปานชนี้ นักปราชญ์ทั้งหลายอย่าพึงว่าเลย ที่ว่าจะมีผลน้อย ผลที่ได้ปฏิบัติพระเจดีย์ ได้ทำนุบำรุงพระเจดีย์นี้ล้ำเลิศประเสริฐยิ่งนัก อานิสงส์เท่ากันกับผลที่ได้ปฏิบัติต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ยังทรงพระชนอยู่ ข้อหนึ่งในอรรถกถาแห่งพระวินัยท่านได้แสดงเอาไว้ว่าตีนิโขปนะภควโตปะทะเจติยานิ แปลความว่า พระบาทเจดีย์แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแห่งเรานี้ ประดิษฐานอยู่ในที่ทั้งสามคือลังกาทวีปหนึ่ง ชมพูทวีปหนึ่งเมืองโยนกหนึ่งรวมเป็นสามแห่งด้วยกัน พระบาทเจดีย์ซึ่งประดิษฐานในลังกาทวีปนั้น สมเด็จพระพุทธองค์ทรงประดิษฐานเอาไว้เมื่อครั้งใด โพธิโตอัตถเมวัสเสวิสัชนาว่า เมื่อสมเด็จพระมหากรุณาเจ้า ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ล่วงไปได้7 พรรษาแล้ว เมื่อย่างเข้าพรรษาที่8นั้น พญามณีอักขิกนาคราชอันอยู่ในกัลยาณีประเทศ มาอาราธนาเพื่อจะให้เสด็จไปสู่ลังกาทวีป พระองค์ทรงเสด็จ นิสีธนาการนั่งในมณฑลแก้วอันพญานาคตกแต่ง ในที่กัลยาณีเจดีย์ กระทำภัตกิจ ฉันสำเร็จแล้ว ก็นิวัตนาการกลับมา พระอรรถกถาจารย์ ท่านกล่าวเอาไว้ในปุณโณวาทสูตร อรรถกถามัชฌิมนิกายว่า ครั้งหนึ่งพระปุณณเถระผู้มีอายุ อาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อจะให้เสด็จไปรับมณฑปไม้จันแดง อันพาณิชย์ทั้งหลายมีพาณิชย์ ผู้เป็นน้องชายเป็นต้น ตกแต่งในบ้าน สุนาปรันตะประเทศ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรับอาราธนา แห่งพระปุณณเถระแล้ว ก็เสด็จไปสู่สุนาปรันตะคาม ด้วยพระภิกษุสงฆ์500 รูป เมื่อเสด็จไปด้วย กูตาคารบุษบก500ลอยไปทางนภาลัยประเทศเวหา เสด็จไปโปรด พาณิชย์พ่อค้าในสุนาปรันตคามสำเร็จแล้ว ก็เสด็จไปสู่ท่าอันชื่อว่า สุปารกะปัตตนะ ไปโปรดพญานิมมทานาคราชในสถานที่นั้น เมื่อพระพุทธองค์ จะเสด็จกลับมาสู่เมืองสาวัตถี ครั้งนั้นพญานิมมทานาคราช จึงกราบทูลขอพระเจดียฐาน สำหรับจะได้เป็นที่กราบไหว้บูชาสมเด็จพระพุทธองค์ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ทรงประดิษฐานพระบาทเจดีย์ไว้ แทบริมฝั่งแม่น้ำนิมมทานที รอยพระเจดีย์นั้นน้ำท่วม ถึงการเมื่อคลื่นในมหาสมุทรลบเข้ามาก็ปิดอยู่มิได้ปรากฏ การเมื่อคลื่นไปก็เปิดออกเห็นประจักษ์แจ้ง ถึงซึ่งเป็นที่สักการะบูชาแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นอันมาก สมเด็จพระมหากรุณาเจ้า เมื่อประดิษฐานพระบาทเจดีย์ ไว้แทบริมฝั่งแม่น้ำนิมมทานทีแล้ว ออกจากนั้นแล้ว เสด็จมาสู่ภูเขาสัจจะพันธบรรพตแล้ว ก็มีพระพุทธฎีกาตรัสสั่งแก่ พระสัจจะพันธเถระ ให้อยู่โปรดอุปถากในประเทศที่นั้น พระสัจจะพันธเถระนั้น รับพระพุทธฎีกาแล้ว กราบทูลขอซึ่งพระเจดียฐานสำหรับ ที่จะให้เป็นที่กราบไหว้บูชา สมเด็จพระมหากรุณาเจ้า พระองค์ก็ทรงแสดงรอยพระบาทเจดีย์ไว้เหนือแผ่นศิลา แห่งภูเขาสัจจะพันธบรรพต มีครุวนาดุจดังว่า รอยตราอันบุคคลตีประทับลงไว้เหนือก้อนดินอันเปียก ครั้นแล้วสมเด็จพระมหากรุณาเจ้า ก็เสด็จไปสู่เมืองสาวัตถีมหานคร มุนิโนจักกวัตติโนเจติ กถาสังคหนโย ในอันสงเคราะห์เอาซึ่งเจดียกถา ว่าด้วยเจดีย์ฐานแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระบรมจักรพรรดิราช ก็ยุติลงแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ อาตมาก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน จงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร